กลับเข้าสู่เรื่องดังหลังข่าวกันต่อนะคะ กลับมาช่วงนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องการเมืองค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ตอนนี้หลายคนก็จับตาดูกันอยู่
อา
ต้องการจะดูกันว่าหน้าตาของรัฐมนตรีใหม่ที่จะมาในชุดรัฐมนตรีของคณะแพทองธาร2จะหน้าตาเป็นยังไงคนเก่าจะย้ายกระทรวงหรือไม่อย่างไร
ครับ อืม
ตอนนี้ค่ะที่อัปเดตเพิ่มเติมมาก็คือว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่านับตั้งแต่ที่มีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆผ่านมาทำให้การตรวจสอบคุณสมบัติของบุคคลที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรี มันจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
เดิมทีเราอาจจะใช้เวลาการตรวจสอบกันสัก1วัน2วันแต่ปัจจุบันใช้มากกว่านั้นแล้วนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งวันนี้ทันทีที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกลับจากภารกิจที่สระแก้ว ก็ตรงกลับไปที่ทำเนียบรัฐบาลเลยค่ะ ไปติดตามเรื่องของความชัดเจนการปรับครม.นักข่าวได้ไปสอบถามกับคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริเดชนาย คุณหมอพรหมินทร์ซึ่งเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรี คุณหมอเขาตอบสั้นๆค่ะบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ
ครับ
เช่นเดียวกับตอนที่นักข่าวไปถามท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คุณณัฐจารีอนันตศิลป์ก็ตอบคล้ายๆกันค่ะ ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ มันยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
อืม
ยังอยู่ระหว่างการส่งให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ ซึ่งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ประกอบไปด้วยอย่างปปช.
ครับ
อย่างกกต.หรือแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ครับก็พูดเหมือนกันนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือรองนายกภูมิธรรมนะครับ บอกเหมือนกันบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ เพราะว่ามันต้องตรวจอย่างละเอียด เมื่อก่อนเนี่ยคือไม่กี่วันอาจจะเสร็จ แต่เดี๋ยวนี้ต้องใช้เวลาเป็น 10 วัน คือต้องตรวจสอบให้รอบด้าน แล้วก็ผู้ที่อยู่ในคุณสมบัติก็จะถูกส่งรายชื่อไปตรวจสอบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยืนยันบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับวินิจฉัย กรณีคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรีนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าเอ๊ะที่บอกว่าสัปดาห์นี้จะลงตัวเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับท่านก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องนึงมีข่าวว่าสสอีสานของเพื่อไทยมีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นเลยฮะ
ก็ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วค่ะที่มีข่าวนี้ออกมานะคะว่ามีสสของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ฝากฝั่งในส่วนของสสอีสานโดยเฉพาะสสเขตเนี่ยเขาเกิดความไม่พอใจว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มีโควต้ารัฐมนตรีในสัดส่วนของเขาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวออกมาบอกว่ามันมีไลน์เขาออกมาเลยนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นสสในกลุ่มคุยกันเลยสสอีสานบอกว่าเอ๊ะตอนที่นายกแพทองธารมาเนี่ยทุกคนชื่นชมทุกคนดีใจมากเลยแต่พอผ่านไปปรากฏว่าคนที่ใกล้ชิดเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับตำแหน่ง
อา ครับ อา
แต่สสที่ทำงานอยู่ในพื้นที่กลับไม่ได้รับตำแหน่งก็เป็นเสียงวิจารณ์กันไปค่ะแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวต้องรอกันดูว่าจะมีชื่อใครบ้างในโผครม.ในครั้งนี้นะคะแต่ในส่วนของพรรคที่ได้เก้าอี้เพิ่ม
ครับ แล้วก็มีชื่อมาด้วย
คือพรรคประชาธิปัตย์
เออ
ได้เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยเพิ่มมาหนึ่ง และมีชื่อว่าคุณชัยชนะเดชเดโชจะมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยแต่ปรากฏว่าเหมือนจะสะดุดไหมคะ
ครับ พอมีชื่อออกมาเท่านั้นแหละนะครับก็เลยเหมือนมีคนออกมาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติว่าอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่ามีความไปเกี่ยวโยงกับคดีทำร้ายร่างกายธุรกิจที่นครศรีธรรมราชนะครับคุณชัยชนะก็เลยออกมาตอบนักข่าวบอกว่าตัวเองเนี่ยยืนยันเลยนะว่าไม่ได้มีคดีอะไรมั่นใจคุณสมบัติของตัวเองแล้วก่อนที่พรรคเขาจะเสนอชื่อไปเนี่ยเขาก็ตรวจสอบในเบื้องต้นอยู่แล้วส่วนที่ทนายความของผู้เสียหายไปร้องโอเคอันนั้นก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปนะครับเดี๋ยวฟังเสียงคุณชัยชนะให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวในเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ผมคิดว่า กระบวนการการตรวจสอบมีอยู่แล้วนะครับ การส่งชื่อการส่งรายชื่อใครบุคคลที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคนะครับ ส่วน ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมั่นใจว่าผมเป็นคนครบถ้วนคุณสมบัตินะฮะ
ค่ะมี ทนายเขาอ้างว่าเป็นทนายของผู้เสียหายแล้วก็มาไปร้องทนายท่านหนึ่งเนี่ยค่ะว่าคุณสมว่าคุณชัยชนะมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของการทำร้ายร่างกายนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ผมว่ากระบวนการยุติธรรมก็มันมีอยู่แล้วครับ ผมคงไม่พูดถึงนะ ครับ ผมก็ไม่ทราบเรื่องอะไรเหมือนกัน แล้วก็กระบวนการ ให้ยึดมั่นว่า ประเทศเราอยู่ภายใต้กระบวนการยุติธรรม มีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ใครผิดก็เขาดำเนินการได้เลยครับ แต่ขอให้ทุกคนเดินหน้าเนี่ยอย่ามุ่งหวังแค่ทางการเมืองครับ
คุณชัยชนะเองมั่นใจในคุณสมบัติของตนเองเหมือนกับคุณเดชอิศขาวทองเลยค่ะคุณเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าส่งรายชื่อรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ไปครบแล้ว3คนแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีรายชื่อสำรองด้วยนะคะนั่นหมายความว่าหนึ่งในนั้นก็จะเป็นชื่อของคุณชัยชนะนั่นเองส่วนเรื่องของข้อกฎหมายที่ตอนนี้กำลังพูดถึงคุณสมบัติของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีก็มีคุณสมบัติที่มันถูกกำหนดไว้ว่าไม่เคยนู่นไม่เคยนี่ไม่เคยแบบนั้นไม่เคยแบบนี้ไอ้ตรงนี้แหละค่ะคุณชูศักดิ์ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กังวลเหมือนกันว่าต้องมาดูกันเพราะข้อกฎหมายมันไม่ได้เขียนละเอียดว่าถ้าเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมหรือความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาเป็นมาตรวัด
ครับ
ทุกอย่างมันอยู่ที่ดุลพินิจแต่แม้ว่าคณะกรรมการปปช.จะชี้ว่าเมื่อไม่มีคำวินิจฉัยถือว่าคนคนนั้นเนี่ยบทสุจริตอยู่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะขาดคุณสมบัติหรือไม่อย่างไร
อืม ครับ
ฟังเสียงอธิบายเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ไอ้โดนร้องในปปชเนี่ยปปชเขาเคยตอบมาในเชิงว่าไม่เคย แต่ว่าโดนร้องก็จริงแต่ว่ายังไม่มีคำวินิจฉัย เมื่อยังไม่มีความวินิจฉัยก็ต้องถือว่าเขายังบริสุทธิ์อยู่ นะเขาก็ตอบมาทำนองนี้แค่นั้นเอง ไม่ได้ชี้ว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็คือหลักกฎหมายทั่วไป ไม่งั้นก็ร้องกันไปร้องกันมาใครถูกร้องก็เป็นอะไรไม่ได้เลย ต้องรออะไรรอ8 ปี 9 ปี 10 ปีจนกว่าจะตัดสินก็แย่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นดุลพินิจครับ
คุณผู้ชมครับรัฐมนตรีชูศักดิ์เนี่ยตอนนี้นอกจากเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็ยังไปรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยก็เลยถือโอกาสเข้าไปเหมือนสะสางงานนะครับที่ยังคงค้างอยู่เพราะรัฐมนตรีเดิมก็คือพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเนี่ยที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่ลาออกไป
ค่ะ
ท่านก็เลยต้องไปดูแล้วหนึ่งในโครงการที่ท่านไปดูก็คือเรื่องของแท็บเล็ตนักเรียนซึ่งจริงๆครม.เนี่ยอนุมัติงบไปแล้วล่ะแต่มันมีปัญหาเรื่องของการจัดซื้อท่านก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอชะลอโครงการนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวรอรัฐมนตรีใหม่มาพิจารณาแล้วเดี๋ยวเอามาดูกันอีกที
อืม ค่ะ อืม เขาบอกว่าหลายๆโครงการเหมือนกันนะคะที่กระทรวงที่อยู่ในสังกัดของพรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านี้
ครับ
มีการอนุมัติกันไปพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาตอนนี้อาจจะต้องชะลอไว้ก่อนเพื่อความชัดเจนในเรื่องของการใช้งบประมาณที่โปร่งใสนะคะ